สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ชมบรรยากาศ มันๆ ไปกับรถขุดรถบรรทุก10 ล้อ เครื่องจักร ที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ โกเบ SK 200 SM 5 คันด้วยกัน รวมไปกับกองทัพรถบรรทุก10 ล้ออีก10 กว่าคันครับ บรรยากาศมันๆภารกิจการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยสวาย ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ดูท่ากำลังมันเลยครับ ชั่วโมงนี้ อากาศกำลังดี วิ่งต่อตูดกันขึ้นบอแล้วครับ รถ10 ล้อ เสียงกึกก้องครับบ่อเลยครับ รถเกรดเดอร์ทำทางครับ จุดนี้เป็น จุดที่ทำการขุดลอก นะครับ ส่วนข้างบนนะครับเนี่ยขึ้นมาอีกหน่อยเป็นที่เทนะครับเทปากบ่อครับ ไม่ได้บรรทุกไปไกล งานนี้ล่อกันใกล้ๆมันๆครับ นอกจากรถขุดที่อยู่ จุดที่ทำการตักใส่รถบรรทุกเนี่ย ก็ยังมีอีกนะครับ มีอยู่ฝั่งนี้อีก3 คัน นะครับรอรับดินเป็นซันนี่ SY 204 2 คัน แล้วก็โกเบอีก1 คันครับ รวมๆแล้ว8 คันแล้วครับ บรรยากาศมันคึกคืนเหลือเกินครับ ปล่อยตัว ปล่อยตัวไล่กันเลยครับคันไหนว่างก็ถอยเสียบเลยรถสิบล้อ ไม่มีรอครับ ว่างคันไหนเสียบคันนั้น วันนี้เรามากันเป็นกองทัพ ให้กำลังใจทีมงานครับ บรรยากาศกำลังมันเลย สั้นๆครับคลิปนี้ครับ ทานหมด <laughs> ต้องขออภัยด้วย เปลี่ยนมือถือก่อน ช่วงหน้า ไปดูที่เทกัน ลาไปก่อนสวัสดีครับ